รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปะดุมปั๊บปุ่มไปดับบวกดะโดดวกปะดุมปะดุม
ปะดับปาดิดิดากระดบ ลับ
ฮูวีฮูวี
ปลวกวีปลวก
ปลวก ขึ้นบ้าน
ระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปลวกขึ้นบ้าน รายการที่คุณผู้ชมจะได้พบกับพวกเราแก๊งปลวกสองขาที่ใช้ความซีบุกบ้านซุปตาไปเรื่อยๆ แล้วมันไม่ช่วยพูดอะไรเลยเนี่ย
ร้อนอ่ะมาทำให้มันเสร็จสิ
ทำไมเป็นอะไร
ไม่วันเปิดรายการก่อนเดี๋ยวเพิ่ง5 4 3คือวันนี้นะคะมาบ้านของนารานะคะอันดับต้นของประเทศไทยนะคะมีความสวยเขามีความสามารถนะคะแล้วก็เหมือนกับก็พัฒนาตัวเองนะคะจนตอนนี้คือแบบ top มากจริงๆใบเฟิร์น พิมพ์ชนกนะคะ
มาบ้านใบเฟิร์นแล้วทำไมต้องแนะนำเหมือนไม่เต็มใจอะไรขนาดนี้
วันนี้เราไปบ้าน ไม่ก็คือเราต้องทำงานแค่มันรอนิดเดียว
คือเป็นผู้หญิงไม่ได้หรอไง
ได้เราก็ต้องทำงานกับหลายคน ใบเฟิร์นก็โอเคแต่ร้อนมาก ข้างในใบเฟิร์น
เฮ้ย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 
ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นลูก
กินยาเปลี่ยนลักษณะมาเหรอ นี่มาเปิดหน่อยเร็วร้อน
<laughs>
ทำอะไรบ้านฉันน่ะ
น้อง ฉันมาบ้านเธอ
มาทำอะไรอ่ะ
นี่ แต่น้องเหมือนไม่โอเคกับพวกฉัน
ไม่โอเคกอดกอดหมูหนานี่คนลูก
น้อง
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
หมูหนา
อันเนี้ย
หมูหวาน
หมูหนาหมูหวาน
อ่ะสวัสดีทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเร็ว
เอาละครับ วันนี้แก๊งปลวกจะไปขึ้นบ้านนางเอกสาวหน้าหวานสุดน่ารัก ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์ร้ายๆที่บ้านหลังเก่า เธอก็ได้มาอยู่ในบ้านอันแสนอบอุ่นหลังนี้อย่างมีความสุขครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยดันมีแก๊งปลวกมาขึ้นบ้านซะเนี่ย ไม่รู้ว่างานเนี้ยใบเฟิร์นจะมีวิธีกำจัดปลวกยังไง ใครมีวิธีดีๆ ก็ส่งมาบอกใบเฟิร์นด้วยนะจ๊ะ น่ารัก
อ่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นเกียรติมากๆครับตัวจริงสวยกว่าในจออีกนะโอ้ย
เอ้ยสวัสดีจังเลยค่ะสวัสดี
คนดี ใบเฟิร์นของเราพิมพ์ชนกนะฮะเย
สวัสดีค่ะแล้ว
้ และไอ้นี่เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยโทษ
เฮ้ย โอ้ย
อะไรเนี่ย มันหลับอะไรในรายการอีกแล้ว
ไม่มันเช้าด้วยแต่ว่ามาบ้านใบเฟิร์นก็วันนี้
ไม่คือวันหลังก็แยกไปเลยถ้าบ้านผู้ชายเป็นบองก็ไปบ้านผู้หญิงเราไปโอเคป่ะ
ไม่ติด
หลับไปเลยป่ะ
เฮ้ยมันเอาจริงอะ
งานการไม่ทำ
ทำไงดีอะ
ต้องให้คนมาปลุกแล้ว
เฮ้ยมาทำอะไรบ้านฉัน เฮ้ย
ปิงปองครับ
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาคงมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า ฉันคนนี้กับเขาคนนั้นต่างกันเธอรู้ดี
ตอนนี้ฝันอยู่ทำอะไรก็ได้
ฝันอยู่
ฝันอยู่ทำอะไรก็ได้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ทอย
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เฮ้ย
ฝันอยู่ตอนนี้ฝันอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทอย วันนี้เราอยู่กันในปลวกขึ้นบ้านนะคะ
เป็นพิธีกรให้ก็ได้
ในบ้านทอยทอยแต่งบ้านน่ารักมากเลยอ่ะเป็นสไตล์ยุโรปแบบว่าสไตล์อังกฤษแล้วก็เหมือนกับกางเกงยีนดีนะ
บ้านฉัน
อืม
กางเกงยีนแบบสวยมากเลย
พอแล้วไม่สนใจหน่อยบ้านนี้
เฮ้ย
เฮ้ยบ้านนี้
อะไรกันดำเนินรายการดูสิหูถุงเท้าน่ารักซื้อมาจากไหนขอดูถุงเท้าหน่อย
มันยากเลยไปมาก่อน
แม่ขอดูถุง
แม่น้องมาแม่น้องมาแม่น้องมา
แม่ ไหน เราต้องแคนได้ไหมใบ
ต้องแคร์ต้องแคร์หน่อย
ต้องแคนได้
กลับที่ก่อน
เอาไปเฟิร์นกลับมา
ทางไหนตกลงเรื่องจริงเรื่องปลอมเรื่องฝันเรื่องโกหก
หนูแหละ นั่งก่อนรอ
นี่ทอยตัวจริงๆ
แล้วมาทำไม ดีมาก
เขาอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นี่
รอเขาอยู่กับใคร
อยู่กับเรากับเรา
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทอยมานั่งนี่ทอยมานั่งนี่เอาจริง
อ่ะไปนั่งข้างป้าเขาหน่อย
เราอะไปนั่งนู่น
เมื่อไหร่จะได้เข้าเรื่องอ่ะวันนี้หมดแล้วสลับไปสลับ
ดำเนินรายการต่อยังไงนะ
อ่ะ คือวันนี้เนี่ยทำไมถึงเอาทอยมาคือเราสนิทกันเหรอ
คือน้องทอยเขาเป็นพระเอกซีรีส์เรื่องที่เรากำลังถ่ายอยู่เขาหล่อมากเขาเล่นดีมากๆ
ใช่แล้วเขา
เชื่อว่าเรื่อง
ไม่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 
สะอาดมากซีรีส์อะไร
ใช่คือคนทั้งกองหลงไฟคนทั้งกองชอบน้องทอยมากๆเขา
ไม่ไม่
มันน่ารักไง
บอกว่า เออน้องทอยเล่นดีเป็นเด็กมีมารยาท
ก็คือเป็นพระนางมันคือในเรื่องมีสองคน
ใช่ ใช่มีสองคนเขาบอกว่าสองคนเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องหลัก เรื่องมันก็มีหลายคนถูกป่ะ
ก็มีเฟิร์นมีทอยมีหลินมีทอยมีเฟิร์นมีฟอร์ทอย
นั่นไง
เออเนาะประมาณอย่างนี้
มันกำลังน่าจับตามองเลยนะแล้วบางคนที่มันกับมันมานะแล้วมันก็ต้องเฟดตัวออกไปเปล่า
เออ ใช่
ทอยทอย
ก็ไม่มีบท
มีกูด้วยทอยทอยช่วยหน่อย
ใช่ไหม
ทอยน่ารักมากหนูเหมาะแล้วลูกที่
มีกูด้วย
เออ
หนูขึ้นมาเป็นเบอร์
คิดยังไงถึงมา
ไม่ไม่
หนึ่ง
รับเล่นเรื่องหลงไฟอะคะ
ไม่ไม่ไอ
โอ๊ย
พี่ครับผมพูดตรงไหนได้บ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดตรงไหนได้บ้าง
มีคนนึง
เออ
อ๋อ
อันนี้เล่นด้วยเหรอ
เป็นใครอะเล่นด้วยเหรอ
ไม่เห็นมีข่าวมีอะไร
เมื่อกี้มันตีแรงมากๆเลยเนื้อแตกเลยแตกเลยอะแดงเลยอะ
ทำไมทำน้องแรง
เออ
พี่มาเล่นเรื่องไหนอะ
โอ้โหไอ้ทอย ไอ้ทอย
เฮ้ยทอยเออก็จริงอะ
ปิงปองจัดไปชุดหนึ่งดิ
ทอย ถ้าจะถามเรานะ
เอ้ยไกลเลย
มีปัญหาอะไรข้องใจบอกได้
ไม่มีครับรู้ทุกอย่างแล้ว
ใบ
ยังไง
ห้องเก็บของอยู่ตรงไหนนะ
ทำไมอ่ะ
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวเผลอๆจะได้อุ้มไปเลยใช้แรง
เออตรงนี้มีฉากกั้นอยู่
ได้เอาฉากออก
ได้
ถ้ามีปัญหาบอกได้
ไอ้กลับมาเข้าเรื่องก่อน เมื่อกี้คือรู้จักกันได้ยังไงนะ คือเล่นละครด้วยกัน
อืม
เจอกันครั้งแรกปะ
ครั้งแรกครับผม
แล้วสนิทกันแล้วเหรอ มันก็
เอ้าก็ในเรื่องมีกันสองคนต้องสนิทกันเลยพี่
อ้าวมึงยังไง
เฮ้ย โดนกดโดนกด
เอ้าพี่เล่นขอโทษ
ปิงปอง
เฮ้ยพี่มาเขาเล่น
กูไม่จัดแล้วกูไม่จัดแล้ว
อ๋อพี่เล่นเหรอ
ไม่มาต้องอยู่ก่อนอย่าอยู่ลองยอมรับความจริง
ไม่เราไปสนิทกันเมื่อไหร่เพิ่งร่วมงานกันเองสนิทได้ยังไง
ก็เวลาอยู่ในกองเขาก็มีเฟิร์นกับทอยกับทอยกับเฟิร์น
จริงจริงมีพี่หลินอีกคนนึงด้วย
นี่ถ่ายมากี่คิวแล้วอะ
15 16 คิว
เราถ่ายมากี่คิวแล้ว
โอ้ย21 22แล้ว
อ้าว 22 คิวเขาพูดบ้างป่ะเนี่ยเวลาเขาไปออกกองเนี่ย
บทน้อยเหรอ บทน้อยเหรอมาร์ท
ฮะ
ไม่ปิงปองคือมันวางแผนมาแกล้งเราอยู่เว้ยวันนี้เรารู้เลยเว้ย
ไม่มาเขาไม่แกล้งหรอกแล้วมันมาใหม่เด็กมันใสมากถ้าเขาไม่มีมูลเขาจะพูดเหรอเฟิร์นโอเคไหม
เออ ใช่
เอางี้ถ้าผมผิดพลาดอะไรผมขอโทษ
เออเดี๋ยวเฟิร์นยอมสนิทกับมาร์ทก็ได้เฟิร์นยอมสนิทกับมาร์ทก็ได้
ก็ดูสิ
โถ่
อย่าทำพลอย อย่าทำพลอย
เออ
พลอยมีปัญหาปะเนี่ย
มารยาทแย่จริง
ไม่มีครับไม่มีโอ้
มีปัญหาปะเนี่ย
ๆไม่
ไม่มีครับ
เอาถ้ามีปัญหาจะพาไปหน่อย
พี่นั่งเดี๋ยวเหนื่อย
เอออ่ะเรามาคุยเรื่องบ้านของใบดีกว่า
นั่ง อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
โอเค
ไม่คือเอาจริงอ่ะวันนี้ดีใจที่มาบ้านใบเฟิร์นเพราะว่าแบบเราก็รู้จักทำงานด้วยกันแต่ไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้
เมื่อกี้จะถามว่าอะไรนะ
ก็คือเรียบกับบ้านของใบเฟิร์นไง
เออบ้านเฟิร์นนี่บ้านเฟิร์น
คือเนี่ยเข้ามาแล้วมันร่มรื่น
ลงเรื่องจะทำสวน
แล้วสวยคือมันดูเนื้อที่เยอะแต่ก็มีการจัดวางเมื่อกี้เห็นสระว่ายน้ำตรงนั้น
เนื้อที่เยอะ มี
มีต้นไม้ตรงนี้บ้านโล่งเลยมาร์ทเออ
เออพอดีพอดี เออเมื่อกี้จะพูดอะไรปะ
อยู่มากี่ปีอยู่มาอะไรแล้ว
อยู่ประมาณ5 ปี 6 ปีประมาณนั้น
เลอ
เออเลิศ
มาร์ทมีอะไรจะถามอะไรเขาไหมเราช่วยจัดการดำเนินรายการสิเราจะเอาอารมณ์ส่วนตัวมาใช้ในงานไม่ได้
เออ
ไม่ดี
เสียใจอ่ะ
มันยังเหลืออีกหลายคิวนะเว้ยเรื่องที่ถ่ายอยู่อะ
เสียไม่คือเสียใจจริงๆว่ะแบบ
น้องทอยร้อนปะลูก
ไม่ค่อยครับ
ที่บ้านเขาลมป้า
เออเอาพัดลมมาพัดลมมา
พี่เป่าให้
เอาเถอะเอาเถอะ
โอ้
เอาเถอะเอาเถอะเอาเลยเอาเลย
อุ้ยในข้อมูลบอกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านหลังที่สอง
ใช่
แล้วบ้านใบแรกอะวงเล็บไว้ว่า ไฟไหม้
เฮ้ยล้อเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ง้อก่อนดิง้อ
อ๋อ ดีกันนะ
ไม่จะได้ทำงาน
มาเออมาหน่อยมาหน่อยอ่ะพี่มาจะพูดอะไรนะคะ วันเดย์วันเดย์
โอเคทำงานก็ได้
เออเออมาหน่อย
แค่นี้เหรอ
แค่
เออ
เอาแค่นี้เอา
นี้แหละเอาให้เขาหน่อย
เรา
อ่ะบ้านหลังที่สองแล้วเข้าเรื่องมา
บ้านหลังที่สองแล้ว
บ้านหลังแรกไฟไหม้เหมือนพัดลมมันลัดวงจร
คือ อ่า
ก็เปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เปิดทิ้งไว้ให้หมา ให้หมาถามอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นให้หมาจริงหมาจริง
เอางี้ดีกว่าตอนที่บ้านพี่ไฟไหม้อ่ะ
อย่าย้ำดิ
โอ้ขอโทษ
พอแค่ตอนนั้น
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุประมาณ18
อืม
ตอนนั้นถ่ายละครอยู่แล้วก็กลับมาแล้วก็แม่ไปรับแล้วแม่เปิดพัดลมมาให้หมาแม่กลัวหมาร้อน
อืม อืม
แล้วทีนี้แบบมันก็คงลัดวงจรแต่มันก็พัดลมใหม่ดวงแหละอ่ะ
โอ้งั้นนี่พี่อายุ25แล้วเนี่ย
ทอยเฮ้ย เล่น
บอกแล้วบอกแล้วแล้วบ้านใหม่แล้วนี่แบบอย่างนี้แบบตอนโตแล้วเราก็ต้องมีแบบไอเดียของตัวเองอะไรอย่างนี้ป่ะ
น้องกดอะ
มีส่วนร่วมในการออกแบบไหม
เออ
เอาที่ทุกคนชอบพ่อกับแม่เขาก็อยู่เป็นหลักถูกต้องไหมล่ะ
จอยรวมกัน
เออก็จอยๆช่วยกัน
อืม
อยากสร้างบ้านแล้วใจจอยกันไหมล่ะ
ไม่ใช่
พลอย
ไม่มีคนอยู่ด้วยครับพี่
ฉันกวาดบ้านถูพื้นเก่งมาก
เอาจริงถามจริงตรงสเปคเราบ้างไหมนิดนึงอ่ะเราจะได้พัฒนาตรงนั้นต่อไป
เสร็จสับ
มีชอบผู้หญิงอวบ
ชอบผู้หญิงอวบเหรอ
แบบนี้แบบนี้
เอ้ยดีใจนะนั่นน่ะ
ขวาหน่อยก็ไม่ได้
เอ้ย
ถ้าขวาหน่อยจะเลิศ
แล้วนี่ตรงสเปคว่ะ
น่ารักสดใส ทอยเนี่ยอยู่ในผัวคนที่สอง
ทอยกับพี่โตโน่
ได้อย่าง
ทอยกับพี่โตโน่
ก็ต้องเสี
ทอยกับพี่โตโน่
ยอย่าง
อุ๊ย
เรื่องยาก
ปากใจมากๆเลยอะ สงสาร
จริงจริงทอยพี่โตโน่พูดณเวลานี้เลยนะตัดสินใจตอนนี้เลยอ่ะ
อ่ะในวันที่เราต้องการพลังใจในชีวิตแรงบันดาลใจ ก็คือ
มาร์คจุฑาวุฒิ
ไม่ได้อยู่ในค่ายไม่ได้อยู่ในนั้นก็คือถ้าเราต้องการกำลังใจหรือต้องการอะไรอย่างเงี้ย เราไปเอาความปลุกใจจากพี่โตโน่
แต่
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าวันนี้มันห่อเหี่ยวสดใสแล้วยังอยากได้รอยยิ้มที่ดี
หอยเขียวหอยเขียว
ก็ยิ้มให้ดู เลิศ
ว่างๆอ่ะ ใบเขาทำอะไร
ว่างๆถ้าอยู่บ้านจะชอบจัดสวน
โอเคแล้วก็คำถามต่อไปเลย
เฮ้ยขอเล่ารายละเอียดได้ป่ะแบบทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเราเห็นแบบเอาจริงนะนี่สาระนะคือว่าข้างหน้าเนี่ย
สารแน่ ไม่ใช่ อ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
ก็พูดมันก็พูดถูกของมันนะเอาจริงๆอ่ะเราว่าภาษาละแน่เราไหมก็ส่วนของเขาเขาพอใจ
อ่ะเมื่อกี้เห็นอะไร เออ
เออ
เวลาว่างพี่ชอบทำอะไร
พี่ก็ชอบจัดสวนลูกก็จะไปนั่งจัดสวนกับแม่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เอาหญ้ามาปลูกเอาดอกไม้มาปลูกต่างๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ อืมดีครับ
ดีเนาะ
ดีดีครับ
อ่อนโยน
ผมเห็นพี่แบบจัดร่มรื่นมากเลยมีแนวการจัดแบบไหนบ้างอะ
ก็จัดตามใจแล้วตามใจทอยด้วยถ้าทอยอยากจะได้อย่างไงก็บอกป้ามา
ถ้าทอยอยากจะได้อะไรก็บอกเราเดี๋ยวเราช่วยแชร์กันได้
เนาะ เนี่ย
ไม่แต่ว่ามันไอคือที่
เอางี้แบบผมว่าติดตามช่วงหน้าเลย
ไม่ทอย
เออได้
ไม่ทอยให้
พบกันในช่วงหน้าค่ะ
เฮ้ย
อ่ะไหนลองเข้ารายการสิวันนี้พบกับรายการปลวกขึ้นบ้าน
สวัสดีครับ
เฮ้ยดี
ยังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่เริ่ม
spoil ให้มันอยู่ใน limit หน่อย
สนับสนุนโดย นมตรามะลิ ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานยอดขายอันดับหนึ่ง
ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ